ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ค่ะ ลุ้นเลขกันที่ถ้ำหมาจอกนะคะเมื่อนั้นปู่ใหญ่เฮ้ามาเพิ่นก็มา
รางวัลที่สองที่สามที่สี่และที่ห้าออกไปครบแล้วค่ะ
พญางูใหญ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง รางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้ง และรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลเงินสี่หนึ่ง
ค่ะพี่น้องค่ะ
โดยวิธีหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลกลิ้งกลับไปนะคะแล้วจึงเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลข
มาลุ้นกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็ให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนได้โชคได้หมายเนาะค่ะ
ตกในที่รองรับด้านหน้าค่ะ
ใกล้ใกล้ค่ะใกล้
สำหรับรางวัลที่หนึ่งจะออกเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ
สัญญาณอาจสิบ่เต็มร้อยปานใดเด้อค่ะพี่น้อง
การออกรางวัลด้วยวิธีนี้นะคะผู้ทำการออกรางวัลจะเป็นกรรมการออกรางวัลทั้งหมดค่ะโดยประธานกรรมการจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมาหกท่านค่ะว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัลค่ะ
มาปู ปู
ซึ่งขณะนี้นะคะหมายเลขกรรมการทั้งหมดนะคะได้อยู่ในภาชนะบรรจุแล้วค่ะ
ค่ะลุ้นลุ้นกันพี่น้องลุ้นกัน ค่ะปูเพิ่นว่าเพิ่น ซอยลูกซอยหลานแล้วเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละหนึ่งหมายเลขค่ะประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาแล้วนะคะกรรมการท่านแรกได้แก่กรรมการหมายเลขเก้าค่ะ
ทาง ค่ะ ค่ะสาธุสาธุ
เป็นผู้แทนสื่อมวลชนนะคะนางสาวราวัลย์โทนะหงสาค่ะนักแสดงค่ะ กรรมการท่านที่สองนะคะได้แก่กรรมการหมายเลขสี่ค่ะเป็นผู้แทนภาคประชาชนนะคะนางสาวพิมนภัสทับทิมทอง
ฮะ ใช่บ่
นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักนายกรัฐมนตรีหมายเลขหกค่ะเป็นผู้แทนกระทรวงการคลังนะคะโดย
โอ้ ฟังแต่เสียงเก่าแล้วเนาะ โอ้ค่ะ
เก
ของปู
นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานปลัดกระทรวงการ
ฤาษีเฮาเนาะค่ะฟันไปที่เจ็ดศูนย์สาม ค่ะ
ท่านที่ห้านะคะได้แก่กรรมการหมายเลข
สำหรับเลขถ้ำหมาจอกเนาะค่ะเลข
ค่ะ
หินอุกกาบาตเหล็กไหลเสียงหันเนาะค่ะพี่น้องเนาะเสียงทายนั่นได้
ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนางสาวสุนภาสงพานเจ้าพนักงานปกครอง
เจ็ดสี่ ล่างหกนะ
และกรรมการท่านสุดท้ายนะคะดำเนินกิจการผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบการเงินและบริหารที่สิบเก้าค่ะ
สร้างได้กินสร้างได้กินข้าว
เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะคะ
สวยกันระเบิดระเบิดแม่
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขให้กรรมการออกรางวัลท่านละหนึ่งหมายเลขค่ะเพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกด้านซ้ายนะคะ
บ่ ย่างเลยแม่ จ้าจ้าเดี๋ยว
จะเปิดให้สิทธิ์ซื้อจองล่วงหน้าทำรายการสลากซื้องวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะและสลากจองล่วงหน้างวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยห้า
เสียดายเยอะแม่
ทำรายการได้ในวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโดยแบ่งสองนะคะในเวลา สิบห้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาค่ะโดยผู้ที่ทำรายการสลากจองได้แล้วนะคะไม่สามารถเข้ามาทำรายการสลากซื้อในงวดเดียวกันได้อีกค่ะ ขณะนี้นะคะกรรมการทั้งหกท่านนะคะกำลังขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่ได้รับค่ะ
ไก่แล้วพี่น้องไก่แล้ว สร้างบายศรีมาสร้างเอ้ยบายศรีเพิ่นว่า มีโตไปแอดว่ามีแล้วก็เลยว่าให้เพิ่นมา
ค่ะและในลำดับต่อไปนะคะ ท่าน
อับเอาเด้อความสูงความบ่สูงซั่นดอก
ประธานกรรมการนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิด และในลำดับต่อไปนะคะ
ค่ะสำหรับ
ท่านประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะจะตรวจอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัล
พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่สิเดินทางมาร่วมรอพระนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ วันที่สิบเก้ายี่สิบเด้อค่ะ วันที่สิบเก้าก็สิบวชชีพราหมณ์นำเด้อค่ะ
ด้วยเครื่องตรวจโลหะโอ เค ทีนะคะตรวจ
พี่น้องตอนแรกเนาะค่ะสำหรับ
ตรวจพบโลหะนะคะอุปกรณ์ตรวจจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงไฟสัญญาณสีแดงค่ะ
พ่อแม่พี่น้องนะคะที่อยู่ทางไกลเนาะค่ะให้เดินทางมาก่อนแต่วันที่สิบแปดพี่เด้อค่ะ พี่น้องนี่ละค่ะ
และอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลนะคะประกอบไปด้วย
มาก็สิมีบอน เต้นกลางหยังเนาะค่ะสิไล่ทำทายเด้อค่ะเพราะว่าเฮาไล่สดมันก็สิ
ภาชนะพลาสติกทรงกลม
บ่ พี่น้องเนาะค่ะไล่สดสัญญาณบ่ค่อยดีแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องเห็นไปนำกันสด
ถุงเกลียว ชุดละสิบหลักใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข
ในตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
และ ลูกบอลหมายเลขที่
ค่ะ เนี่ยค่ะมื้อนั้น ไป ธรรมจักรพุ่นแล้วพี่น้อง แอดก็สิพายาง ค่ะจัดสถานที่เนาะค่ะมากางเต็นท์สวดมนต์ข้ามคืนนำกันเด้อแลงวันที่สิบเก้าเนาะค่ะ
ขณะนี้นะคะได้ ทำการตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์ออกรางวัลเสร็จสิ้นแล้วนะคะ
งานมีสองมื้อนะคะพี่น้องเด้องานวันที่สิบเก้ายี่สิบค่ะสองวัน
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่ก่อนบรรจุในตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียว
ทางนี้ก็สร้างเนาะค่ะกำลังขมักเขม้นเนาะค่ะเฮ็ดห้องน้ำเนาะค่ะพี่น้องคะถ้า ได้สร้างจากครูบาอาจารย์มาซอยเนาะค่ะ
แล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์รางวัลทั้งหกหลักครั้งละหนึ่งลูกค่ะ
ค่ะสาธุสาธุค่ะศูนย์สามขอให้มาเจ็ดศูนย์สาม
โดยเริ่มจาก หมายเลขหนึ่ง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอเตือนการนำเศษสลากดิจิทัลมาขายต่อนะคะหรือ จำหน่ายเกินราคา แปดสิบ บาทนะคะมีความผิดถูกดำเนินคดีและเปรียบเทียบปรับค่ะ
ค่ะตอนนี้บรรยากาศ
ขอเตือนประชาชนนะคะอย่าซื้อสลากดิจิทัลต่อจากผู้อื่นค่ะ อาจเกิดปัญหาตอนขึ้นเงินรางวัลได้นะคะ
อืม
หมายเลขต่อไปนะคะ
ค่ะสร้างได้ทีมงานสร้างรอพระเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
หมายเลขสองค่ะ
มาซอย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอแจ้งให้ทราบว่าขณะนี้นะคะมีกลุ่มมิจฉาชีพหลอกลวงประชาชนชักชวนให้ร่วมลงทุนและแอบอ้างว่าสามารถจัดหาโควต้าให้ได้ตลอดชีพนะคะจึงขอให้ท่านอย่าหลงเชื่อการแอบอ้างของกลุ่มบุคคลเหล่านี้ค่ะสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ call center โทรศัพท์ศูนย์สองห้าสองแปดเก้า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 
เป็นยังไงเนาะพ่อลง สวัสดีค่ะไลฟ์สดค่ะไลฟ์สดสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงน่าใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมบ่ตอนนี้
ตุ้มๆต่อมๆนะจมนี่
ต่อไปหมายเลขสามค่ะ
บ่ได้ซื้อพ่อบาทดอกว่า
บ่ได้ซื้อมาบาทเลย
แต่ว่าใจบ่ดีนำหมู่
<laughs> ลุ้นเนาะพ่อเนาะ
ลุ้นน้ำ
เพื่อ
ลุ้น
ลุ้นน้ำน้ำใหญ่
เป็นไปตาม พระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
<laughs> บ่ได้ซื้อพ่อบาทดอกแต่ว่า
นะคะและที่ แก้ไขเพิ่มเติมขอรณรงค์ให้ผู้จำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลทุก
รุ่นน้ำปูน้ำยาแต่บ่ขึ้นก็รุ่นกันคัก ยังดุเดือด
แม่นบ่
ท่าน
ดูเดือดเล่นบ่พ่อ
ไม่จำหน่ายสลากแก่บุคคลซึ่งมีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์
เด็กมื้อนี้ รุ่นกันยังดูเดือดเด้
แม่นบ่
ค่ะฝ่าฝืนมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทค่ะ
งวดก่อนมันมันบ่ยากง่ายๆงวดนี้รุ่น
อืมรุ่นนั้นบ่รุ่นนี้ส่งส่งส่งญาติญาติกันแม่นบ่
แม่น
อืม
หมายเลขต่อไปหมายเลขสี่ค่ะ
ตามที่จริงภูมิปู่ย่าก็ผู้เดียวกันนี่เนาะ
อ่า
ผู้ที่โทย่าที่ปทุมมาแต่ว่าหั้งไป เลาไป
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ส่งอยู่หลายหม้อง
นะคะสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้
อืม
มันเลย
ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์นะคะเพื่อช่วย
เป็นญาติๆกัน คุยกันบ่ปานใด
ค่ะแม่นบ่
เหลือสังคมมาโดยตลอดค่ะ
แต่ว่าก็
ท่านที่สนใจสามารถติดตามผลการ
เขาเจ้าก็เน้นอยู่เดะ
แม่นบ่
ดำเนินงานในการส่งเสริม
สิบห้าอยู่เดะ
เออสิบห้า
สนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์
สิบห้า
เพื่อช่วยเหลือสังคม
ทุ่มเลย
ที่ที่เชียงใหม่มันคือที่ที่ที่ยามาเทียม
ของสำนักงานได้ทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท โอดอท โอ อาร์ดอท
สิบห้ากับ
เมนู
ทีเอชค่ะ
สิบ
สิบห้ากับศูนย์สาม
สิบห้ากับศูนย์สาม
หมายเลขต่อไปหมายเลขห้า
อ่ามี เอฟ ซี ว่าศูนย์สามขอให้มาอยู่นี่
อืม
ค่ะขอขอให้รวยทุกทุกท่านเด้อค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะคะ อ่าตอนนี้ก็ขอบคุณพ่อลงหลายๆค่ะค่ะให้เฮงให้ปังนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าไปแล้วนะคะ
ให้แตก อืมน้ำเย็นมีคนนำมาเสิร์ฟสร้างมาเนาะวันนี้
ต่อไปจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัล
มาสร้างช่วยกัน
อืม
ให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
อืม ว่ามันเฮือนหลังหนึ่งคนนี้พี่น้องเลย
ข้างล่างดินรางวัลนี่
เลื่อนรางวัล
อย่าเฝ้าไอเด้อไม่ใช่ว่าอย่าเฝ้าไอ
อืม อืม
ต่อไป
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไอไม่ใช่ว่า อย่าเฝ้าไปยังงาน
หมายเลขหกค่ะ
อืม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งเตือนผู้กระทำหรือนำสลากปลอมแปลงหรือแก้ไขไปใช้ขอรับรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือที่อื่นใดนะคะหากพบการกระทำดังกล่าวจะมีความผิดถูกดำเนินคดีอาญาตามมาตรา
สร้างสร้างห้องน้ำหายเนาะ ว่าไม่ห้ามหันใจมา
สองร้อยหกสิบห้าค่ะ
เขาบอกเขายังห้ามหันใจแล้วโอ้ยการหันใจแล้วเนาะ
ผู้ใดปลอมเอกสารสิทธิ์หรือเอกสารราชการต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปีค่ะและปรับตั้งแต่หนึ่งหมื่นบาทถึงหนึ่งแสนบาทค่ะ
ค่ะพี่น้องรุ่นไปน้ำกันเด้อพี่น้องอย่าฟ้าวหนี้เด้อค่ะ อย่าฟ้าวหนี้ปะควันมาด้วยเด้อ
หมายเลขต่อไปนะคะหมายเลขเจ็ดค่ะ
มันก็เลยไปต้นซ้อม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเตือนประชาชนมิจฉาชีพที่ส่งจดหมายหลอกลวงหรือแอบอ้างผ่านช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะว่าสามารถให้ตัวเลขที่ถูกรางวัลได้ ขณะนี้นะคะศาลอาญาได้มีคำพิพากษาลงโทษผู้ผู้กระทำผิดนะคะจำคุก ยี่สิบ ปีโดยไม่รอการลงโทษนะคะหากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ค่ะ หมายเลขต่อไปหมายเลขแปดค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนแสดงความคิดเห็นเบื้องต้นและถูกสนับสนุนโดยการต่อให้เป็นรัฐบาลนะคะ และเจ้าหน้าที่ และการให้ประชาชน
ค่ะมาเด้อพี่น้องเด้อค่ะมาเอาบุญน้ำกันเด้อ
นะคะ หมายเลขเก้า
ยับไปใกล้ๆกันพี่น้อง
สามารถขึ้นเงินรางวัลให้กิจกรรมได้ทุกรางวัลนะคะยกเว้นรางวัลที่หนึ่ง
หายใจบ่ทั่วท้องแล้วเด้อพี่น้องเด้อไก่
โดยมีค่าธรรมเนียมการให้บริการในอัตราร้อยละหนึ่งนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ศูนย์สองห้าสองแปดเก้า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 
ชมชมชมสร้างไปนำพี่น้อง
ค่ะ หมายเลขสุดท้ายหมายเลขศูนย์ค่ะ
เอาลอตเตอรี่มาไว้ทะลุนกันพี่น้อง กล้องยังหัวสากกล้อง
จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ ลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลข ประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า และหลักที่หกเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลมค่ะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกันนะคะเพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกค่ะ และจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งค่ะจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สี่และหลักที่หกนะคะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะโดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะเมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้านะคะและเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก เจ็ดสองสองเจ็ดสองสองฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดสองสอง
สต็อป นี่ละ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
สาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามหลักที่สี่และหลักที่ห้าออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก ห้าสามสองห้าสามสองฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกห้าสามสอง รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้หลักที่สี่จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งค่ะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่เลขที่ออกหนึ่งห้าเจ็ด ต่อไปนะคะกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นค่ะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกหลักใดออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หกค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งหลักที่สองและหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
ใจตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมแล้วพี่น้องเอ้ยนะที่ระทึกใจเศรษฐีท่านต่อไปขอให้เป็น เอฟ ซี แฟนช่องเด้อพี่น้อง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง เลขที่ออก เก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสามฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกเก้าเจ็ดสาม รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสองครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองและหลักที่หกนะ ท้ายสองตัว
โอ้
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลัก แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยค่ะนางสาวสิรินภาสมภารเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการสำนักงานสอบสวนและนิติการค่ะและสำหรับหลักสิบนะคะ ได้แก่นางสาวธนพร รองนายกสมาคมบางผู้ช่วยผู้พิการค้าสลากค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
อย่าลืมตัวคุณหลายๆนะยาเด้อ